มากเสียงก็ต้องดังมากๆ ดีมากครับผมเพราะฉะนั้นแล้วขอจับมือเลยครับ ฮะ เพลงต่อไปนี้ เจ้าเดี๋ยวจับมือต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะ เต้นกับผมได้ไหม ก้มหน้าหนีเลย ลักษณะไม่ใช่สาย dance ไม่เป็นไรยืนโยกก็ได้เบาๆไม่ต้อง dance แรงเดี๋ยวคนข้างๆด่าเอาใช่ไหม เพลงต่อไปนะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับที่น่ารักตรงนี้เต้นไปด้วยกันนะครับร้องไปด้วยกันเชื่อว่า หลายคนอาจจะเกิดไม่ทันเพลงนี้ขึ้นมาถ้าร้องตามได้นี่รู้ปีพศเลยครับผม ไปฟังเลยฮะ ยกมือขึ้นมาทำหน้าน่ารักน่ารัก ขอแบ๊วที่สุดขอแบ๊วที่สุด One two three อ่ะบอกไว้ก่อนให้รู้กันไป อยากจะบอกไว้ให้รู้กัน บอกไว้ก่อนเลยนะจะบอกไว้ก่อนเลยนะอย่ามาทำให้ใจผมสั่น บอกว่าอย่าให้ผมมองตา บอกว่าอย่าให้เห็นให้รู้จัก บอกว่าอย่าน่ารักก็บอกว่าอย่าน่ารักอยากจะทำอะไรห้ามหมด จะหากว่าอย่างนั้นไม่ฟังที่พูดมาก็ลองมาจ้องตาสักวันนะ จะหากว่าโดนรักก็อย่ามาหาว่าแกล้งกันอันนี้ไม่รู้นะผมไม่รับผิดชอบหรอก แต่ถ้าหากว่าคิดตรงกัน และถ้าหากคืนนั้นพอมีใจ บอกกันหน่อยให้รู้ก็บอกกันหน่อยได้ไหมอยากจะเอาอะไรให้หมด ขอท่าเต้นแบ๊วๆหน่อย เฮ้เฮ้เฮ้ อย่าหาว่าไม่เตือนอย่าหาว่าไม่เตือนอย่าหาว่าไม่เตือนบอกให้รู้ บอกแล้วก็ไม่ฟังบอกแล้วก็ไม่ฟังบอกแล้วก็ไม่ฟังเดี๋ยวคอยดู เฮ้เฮ้ บอกไว้ก่อนให้รู้กันไป อยากจะบอกเอาไว้ให้รู้กัน บอกไว้ก่อนเลยนะจะบอกไว้ก่อนเลยนะว่าอย่ามาทำให้ใจผมสั่น บอกว่าอย่าให้ผมมองตา บอกว่าอย่าให้เห็นให้รู้จัก บอกว่าอย่าน่ารักก็บอกว่าอย่าน่ารักอยากจะทำอะไรห้ามหมด ถ้าหากว่าอย่างนั้นไม่ฟังที่พูดมาก็ลองมาจ้องตาสักวันนะ ถ้าหากว่าโดนรักก็อย่ามาหาว่าแย่งกันอันนี้ไม่รู้นะคงไม่รับผิดชอบหรอก แต่ถ้าหากเราคิดตรงกัน และถ้าหากคุณนั้นพอมีใจ บอกกันหน่อยให้รู้ก็บอกกันหน่อยได้ไหมอยากจะเอาอะไรให้หมด บอกกันหน่อยให้รู้จะบอกกันหน่อยได้ไหมอยากจะเอาอะไรวะ